ปวดหัวบ่อย กินปลาพร้อมขิง ท้องร่วงกินแอปเปิลไม่ปอกเปลือกหงุดหงิดง่าย กินข้าวโพด นอนไม่หลับ ดื่มน้ำผึ้งอุ่นๆ ก่อนนอน แพ้ฝุ่นละออง กินนมเปรี้ยว อาหารไม่ย่อย ชงชากระเพราดื่ม ตาพร่ามัวเบลอ ดื่มชาดอกอัญชัน กินผักบุ้งแดง แก้ความจำเสื่อม กินหอยแครง แก้ความดันสูง กินขึ้นช่าย ช่วยได้นะ ปวดหัวบ่อย กินปลาพร้อมขิง ท้องร่วงกินแอปเปิลไม่ปอกเปลือกหงุดหงิดง่าย กินข้าวโพด นอนไม่หลับ ดื่มน้ำผึ้งอุ่นๆ ก่อนนอน แพ้ฝุ่นละออง กินนมเปรี้ยว อาหารไม่ย่อย ชงชากระเพราดื่ม ตาพร่ามัวเบลอ ดื่มชาดอกอัญชัน กินผักบุ้งแดง แก้ความจำเสื่อม กินหอยแครง แก้ความดันสูง กินขึ้นช่าย ช่วยได้นะ ปวดหัวบ่อย กินปลาพร้อมขิง ท้องร่วงกินแอปเปิลไม่ปอกเปลือกหงุดหงิดง่าย กินข้าวโพด นอนไม่หลับ ดื่มน้ำผึ้งอุ่นๆ ก่อนนอน แพ้ฝุ่นละออง กินนมเปรี้ยว อาหารไม่ย่อย ชงชากระเพราดื่ม ตาพร่ามัวเบลอ ดื่มชาดอกอัญชัน กินผักบุ้งแดง แก้ความจำเสื่อม กินหอยแครง แก้ความดันสูง กินขึ้นช่าย ช่วยได้นะ